ก็ กราบสวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพรัก วันนี้ก็ได้กลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะครับผม วันนี้ทางกระผมก็ได้ ค้นคว้าหาข้อมูล ชีวิตและประวัติ ของเรื่องเล่าพระเกจิทั่วประเทศไทยมาให้ฟังกันครับ แล้ววันนี้ที่ทางผมได้หามาได้ ก็เป็นชีวิตและประวัติของ หลวงพ่อเฮงคังคสุวรรณโนนะครับผม อยู่อำเภอเก้าเลี้ยวจังหวัดนครสวรรค์ วัดเขาดินนะครับผม และหลวงพ่อเดิมหลวงพ่อเฮงเนี่ย ก็ยังเป็นอาอาจารย์ของหลวงพ่อเดิม วัดหนองโพได้ครับผม หลวงพ่อเฮงเนี่ย ที่เขาเก่งเลยนะครับผมก็จะเป็นพวก เขี้ยวงานะครับก็เป็นทางด้านงาแกะนะครับเป็นเครื่องรางเลยครับผม วันนี้เราจะย้อนกลับไปครับผมผมจะเล่าให้ฟัง เชิญรับชมรับฟังกันได้ครับ ตามประวัตินะครับผมที่หลวงพ่อเฮงนะครับเขาเกิดปี สองพันสี่ร้อยสอง นะครับผม ที่บ้านมหาโพใต้ ตำบลมหาโพ อำเภอเก้าเลี้ยว จังหวัดนครสวรรค์นะครับผม โดยมี โยมพ่อครับชื่อสัง โยมแม่ชื่อเปี่ยมนะครับผม หลังจากที่ ท่านได้เกิดมาเนี่ยครอบครัวก็มีฐานะดีขึ้นตามลำดับก็คือว่าเหมือนว่าท่านมากับดวงนะครับผม เกิดมาก็มีโชคมีลาภทำให้พ่อแม่เนี่ยเหมือน บุญส่งกุศลส่งทำให้พ่อแม่เนี่ยมีมีมีกินมีใช้ด้วยนะครับผม ทางด้านพ่อแม่เนี่ยก็เลยตั้งชื่อให้ว่า เฮงครับผม ในช่วงที่เป็นฆราวาสอยู่นั้น หลวงพ่อเฮงเนี่ยก็มีนิสัยใจคอ ที่ดีมากนะครับผม เป็นคนรักสัตว์ เป็นคนอ่าไม่เห็นแก่ตัวนะครับแล้วก็ชอบเล่นกับสัตว์เลี้ยงสัตว์นะครับมาตั้งแต่เด็ก ขนาดโยมพ่อเนี่ย ท่านได้ใช้ให้อ่าหลวงพ่อเฮงเนี่ยไปเฝ้านานะครับในสมัยที่เป็นฆราวาส หลวงพ่อเฮงเห็นนกมากินข้าวนะครับผมหลวงพ่อเฮงก็ไม่ยอมไล่นะครับผม ก็ปล่อยให้นกกินไปนะครับเพราะหลวงพ่อเฮงท่านก็ถือว่าเป็นการให้ทานแก่นก ท่านเป็นคนที่รักการศึกษานะครับผมเมื่อมีเวลาว่างก็จะไปหา ทางด้านหลวงพ่อทับนะครับผมวัดมหาโพธิ์ ก็ซึ่งเป็นพระเกจิอาจารย์ที่โด่งดังในสมัยนั้นนะครับผม เพื่อสอนวิชาให้คือวิชาแพทย์แผนโบราณ คชศาสตร์ และวิทยาคมต่างๆให้กับหลวงพ่อเฮงนะครับ ตอนนั้นหลวงพ่อเฮงก็พออายุได้สิบสองปีเนี่ย หลวงพ่อเฮงก็ได้ขอทางด้านพ่อแม่นะครับบรรพชาเป็นสามเณรนะครับที่วัดมหาโพธิ์ใต้ ท่านก็ได้ บวชนะครับเป็นเณรได้อยู่สี่พรรษาก็ลาสึกออกมาช่วยพ่อแม่ มาประกอบอาชีพ พออายุครบครั้นบวชอีกทีนะครับผมก็ปี สองพันสี่ร้อยยี่สิบสาม ท่านจึงเข้าผสมอุปสมบทนะครับณวัด มหาโพธิ์ใต้ โดยมีพระครูกิ่ม เจ้าวาดวัดมหาโพธิ์ใต้นะครับเป็นพระอุปัชฌาย์ หลังจากเมื่อท่านได้บวช ก็ได้ศึกษาพระธรรมวินัยนะครับตลอดจนวิชาโหราศาสตร์ และวิทยาคมต่างๆ อีกมากมายจากพระอาจารย์พระอาจารย์กลิ่มนะครับผม และที่วัดมหาโพธิ์ใต้เนี่ยยังเป็นแหล่งรวบรวมวิชานะครับ และตำราต่างๆไว้จำนวนมาก อีกทั้งอุโบสถของวัดเนี่ย ก็เป็นแบบอุโบสถมหาอุดนะครับผม ซึ่งเป็นที่ปลูกเสกเครื่องรางของขลังได้ยอดเยี่ยมและมีอายุเก่าแก่กว่าถึงสามร้อยปีครับ วัดมหาโพธิ์ใต้เป็นวัดที่ตั้งอยู่ริมแม่น้ำปิงนะครับ ก็จึงมีพระเกจิอาจารย์ที่ออกธุดงค์แวะมาพักอยู่เสมอนะครับผม ก็เป็นที่โชคดีเนี่ยพอมีพระที่เก่งทางด้านวิทยาอาคมด้านหมอด้านอะไรเข้ามาพักที่วัดเนี่ย หลวงพ่อเฮงนะครับก็จึงจะไปหาพระอาจารย์ทุกรูปนะครับผมเพื่อไปขอเล่าเรียนนะครับไปขอถ่ายทอด สรรพวิชาต่างๆจากพระเกจิอาจารย์เหล่านั้นไปด้วยครับผมก็ถือว่าเป็นโชคดีมากเลยอืม และท่านก็ยังได้เข้าใจธรรมชาติของสัตว์ป่านะครับผม ท่านก็เคยออกธุดงค์นะครับผม ไปธุดงค์ทีก็ทั้งประเทศเขมร ลาว พม่า แล้วเวลาไปทีก็ไปหลายๆครั้งนะครับ ท่านจึงแบบธุดงค์อยู่ในป่าก็เลยเข้าใจวิถีของสัตว์ป่าเช่น ช้าง ช้างเนี่ยอยู่ในป่าเนี่ยเป็นเป็นสิ่งที่น่ากลัวนะครับทั้งช้างทั้งเสือเนี่ยทั้งงูสารพิษเนี่ย แต่ส่วนมากถ้าเป็นพระที่มีวิทยาคมแก่กล้าแข็งๆเนี่ยส่วนมากพวกนี้เขา มันก็คือทางใครทางมันครับเขาจะไม่มาค่อยมายุ่งกับพระ ก็หลังจากที่ หลวงพ่อเฮงนะครับก็ได้ศึกษาธรรมชาติเกี่ยวกับช้างอยู่ในป่ามาก็พอพอพอมีความรู้เกี่ยวในเรื่องด้านต่างๆของช้างครับท่านจึงได้รู้ว่างาช้างเนี่ยที่มีการทนสิทธิ์ในตัวเองเนี่ยมีอยู่สองประเภทครับคือหนึ่ง งากำจัด สองและงากำจาย งากำจัดเนี่ยคืองาที่ช้างตัวผู้ตกมันนะครับแทงงาหักติดกับต้นไม้นะครับผมก็ประมาณว่าเหมือนช้างตกมันเนี่ยงัดดินโป่งมั่งแทงต้นไม้มั่งเหมือนหมูป่าเงี้ยแทง เขี้ยวตัวเองหักคาครับก็ประมาณนี้ครับคืองางาของช้างเนี่ยก็ได้หักหักคาต้นไม้ และงากำจายเนี่ย ก็คืองาที่ช้างตัวผู้ต่อสู้กันเพื่อแย่งชิงเป็นจ่าฝูงนะครับผมและแตกหักกระเด็นกระดอนตกหล่นอยู่ตามป่าหักครึ่งเสี้ยวแตกเนี่ยอันนี้คืองาที่เขาเรียกงาต่อสู้นะครับมันจะผิดกับงาที่หักหักเองตามต้นไม้ปักคาอยู่คนละอย่างกัน ก็เมื่อหลวงพ่อเฮงเนี่ยท่านได้พบพวกงาพวกนี้ท่านก็จะมาเก็บไว้เพื่อนำมาสร้างเป็นเครื่องรางของขลังนะครับผม แล้วก็ยังมีเรื่องเล่านะครับผม อ่าว่า หลังจากที่ท่านเนี่ย ได้กลับมาจากการธุดงค์เรียบร้อยแล้วเนี่ยท่านก็กลับมานะครับ จนมาถึงอ่า ที่ที่วัดมหาโพธิ์นะครับผมพอดี ตอนนั้นเนี่ยเหมือนว่า อ่าที่เหมือนว่าจะขาดจะขาดตำแหน่งเจ้าวาดเนี่ยขาดหายไปนะครับผม ท่านก็เลย ได้รับการคัดเลือกจากชาวบ้านเนี่ยพูดง่ายว่าชาวบ้านไปเชิญขอให้มามาเป็นเจ้าอาวาสอยู่ที่วัดนะครับผม ท่านก็เลยได้ได้มามามาเป็นเจ้าอาวาส และหลังจากนั้นได้ไม่นานนะครับท่านก็ยังได้รับอีกอีกหนึ่งตำแหน่งนะครับคือเป็นพระองค์เดียวแต่คุมนะครับผม เป็นเจ้าอาวาสอยู่สองวัดนะครับ รวมทั้งไปถึงอ่า อ่ามันจะมีวัดเขาดิน แล้วก็วัดมหาโพธิ์นะครับผมก็คือวัดมหาโพธิ์เนี่ยมันน่าจะติดอยู่กับทางอ่าแม่แม่น้ำปิงนะครับผมถ้าผมจำไม่ผิด เพราะว่าผมก็ก็นานแล้วไม่ได้ไปแต่ผมจำได้อยู่ แล้วก็ยังมีเรื่องเล่านะครับผมที่ว่าทำให้อ่าชาวบ้านเขาขานนามกันนะครับผมก็คือเรื่องโดยที่ว่า หลวงพ่อเฮงเนี่ยแกมีฌานแกมีญาณอย่างรู้ว่าใครจะมาใครจะไปอะไรอย่างเงี้ย หลวงพ่อเฮงท่านก็ได้สั่งกับญาติโยมนะครับผมให้เตรียมจัด ทำปรมาพิธีใหญ่โตมีมโหรี ประมาณนี้นะครับผม ชาวบ้านก็ยังงงอยู่เหมือนกันว่าเอ๊ะทำไมหลวงพ่อให้จัด ใครจะมาอะไรแบบไหนก็ยังงงอยู่ทุกคนก็งงครับแต่ทุกคนก็ได้จัดจัดตามที่หลวงพ่อสั่ง หลังจากนั้นผ่านเวลาผ่านไปไม่ไม่ไม่กี่วันนะครับผม ได้มีนะครับผมเป็นขบวนอ่าใครเรียกว่า ประพาสต้นนะครับผม มีอยู่ในตอนหนึ่งนะครับที่กล่าวไว้ในของ รัชกาลที่ห้า เป็นจดหมายนะครับเป็นจดหมายเหตุกล่าวว่า พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ได้ทรงประพาสต้น โดยทางเรือหรือสมัยนี้ก็จะเรียกว่าทางชลมาศเออ ท่านก็ได้ ท่องเที่ยวมานะครับผม แล้วก็ได้มาเห็นได้มาอ่าที่เหมือนว่ามาถ่ายรูปมาเที่ยวอะไรประมาณนะครับก็พยายามมาจอดเรือแวะอยู่ใกล้ๆกับที่วัดเขาดิน แล้วท่านก็จอดเรือท่านก็ได้เห็นนะครับผมพอถ่ายกล้องไปเนี่ย เอ๊ะบนเขาเนี่ยมันสวย พอบนเขามันสวยเนี่ยท่านก็พยายามอ่าจะขึ้นไปถ่ายรูปบนเขา พอถ่ายรูปไปถ่ายรูปมาท่านก็ไปเห็นนะครับผมว่ามีเอ๊ะมีงานอะไรเทศกาลอะไรทำไมคนมันเยอะจังทำไมมีมหรสพดนตรีท่านก็เอ่อท่านก็เลยสงสัยนะครับผม ก็เลยได้ทำการ พยายามอยากจะดั้นด้นไปดูว่าเขามีอะไร แต่ เรือของท่านเนี่ยเป็นเรือใหญ่เรือของราชการ เป็นเรือใหญ่ครับผมก็ไม่สามารถที่ว่าจะเข้าไปได้นะครับผมก็เลยต้องลำเลียงนะครับถ่าย ใช้ขบวนเรือเล็กเนี่ยพวกเรือเล็กเนี่ยไปรับอ่ารับรับท่านมานะครับ แล้วในในตอนหนึ่งก็มีกล่าวว่าอ่าบุรุษบุรุษนายกก็คือคล้ายๆว่าถ้าสมัยนี้น่าจะเรียกเป็นมัคคทายกนะครับพอรู้ว่าเห็นว่าเป็นเจ้ามาเนี่ยก็ได้ไปต้อนรับขับสู้อย่างดีนะครับได้พยายามพูดเสนอว่าเอ่อพระที่เนี่ยชื่อหลวงพ่อเฮงนะมีผิวขาวสูงผุดพอง ไม่แก่ไม่หนุ่มอัธยาศัยดีวิทยาคมแกร่งกล้าทำให้ผู้คนถึงมากันเนี่ย นับหลายร้อยคน ก็เลยทำให้เป็นที่สนใจของอ่า ของเจ้านะครับผม เจ้าก็ได้พยายามเข้าเข้าไปหานะครับ แล้ว มัคคทายกนะก็ได้พูดอีกบอกว่าตอนนี้ที่ยังขาดนะครับก็ยังเป็นอ่า เป็นอ่าศาลาขาดเครื่องการมุงอ่าแต่ผมจำไม่ผิดนะครับเขาน่าจะอยู่ประมาณนี้แหละขาดเครื่องการการมุงก็คือไม่ใช่เครื่องเงินนะครับผมก็คือคล้ายๆเหมือนว่าเครื่องกระเบื้องหลังคานะครับคือเครื่องการมุง พอเจ้าเขาได้รู้ได้รับฟังนะครับผม เงินสมัยนั้นนี่ก็ถือว่าหายากครับแบงค์แดงๆเนี่ย ท่านก็ได้ควักมาเลยครับหนึ่งร้อยนะครับสมัยก่อนนี่ก็ถือว่าเป็นเงินที่เยอะมากครับหนึ่งร้อยและท่านก็ได้ร่วมทำบุญนะครับผมเพื่อจะได้สร้างหลังคาให้เสร็จแล้วต่อไปครับผมอันนี้ก็เป็นเรื่องที่ว่ามหัศจรรย์นะครับคือเหมือนว่าหลวงพ่อท่านเนี่ยอยากรู้ก่อน จึงได้สั่งชาวบ้านให้จัดทำประมาพิธีใหญ่เลยเพราะว่าเหมือนว่าจะมีเจ้ามาเนี่ยท่านรู้ล่วงหน้าอยู่แล้วแหละแต่ชาวบ้านไม่รู้อันนี้ก็ยังมีอยู่ในจดหมายเหตุนะครับผมผมก็ได้นำมาเล่าปฏิปต่อให้ฟัง ก็ไปต่อครับ หลังจากนะครับเมื่อกี้เราก็ได้พูดถึงถึงตอนที่ว่างานะครับผม หลวงพ่อเฮงเนี่ยก็ เวลาไปเจองาที่ไหนที่ต่อสู้กันอะไรหลวงพ่อเฮงก็จะเก็บไว้นะครับผมเพื่อนำมานะครับเป็นเครื่องรางของขลัง ก็จะนำชิ้นส่วนเล็กชิ้นส่วนน้อยนะครับเอามาแกะนะครับแกะด้วยมือตัวเองนะครับผมไม่ใช่ใช้เครื่องแบบสมัยนี้นะครับสมัยนี้โหใช้เครื่อง เป็นงานเรซินมั่งอะไรมั่งแต่อย่าลืมนะครับว่างาเนี่ยมันเป็นงาที่ แข็งเนื้อเขาแข็งมากพูดง่ายว่าเหมือนฟันช้างแหละแต่มันเป็นงาที่งอกมาเป็นส่วนที่แข็งแกร่ง เวลาเวลาจานมือคิดดูติเราใช้มือเราไปแกะงาแล้วกี่วันกว่ามันจะได้ตัวหนึ่งแต่หลวงพ่อเฮงท่านก็ ทำได้ครับผม ก็ถือว่าเก่งมาก หลังจากแกะงาเสร็จอะไรเสร็จในสมัยก่อนก็ไม่ได้มีการขายมีอะไรนะครับท่านได้แจกครับผมก็ได้ทำการแจกให้กับลูกศิษย์ลูกหานะครับไว้ป้องกันตัวจาก สิงสาง สิงสาราสัตว์สมัยก่อนเขาจะเรียกเขี้ยวงากะลาแกะก็คนจะนิยมชอบกันครับผม หลังจากนั้น ต่อมาไม่นานนะครับผม หลวงพ่อเฮงเนี่ยท่านก็ได้เกิดอาการอ่าเขาเรียกว่า อ่าป่วยนะครับผม ท่านก็ได้ประพาส อาพาธครับอาพาธขออภัยอาพาธท่านป่วย พอป่วยมาก็เท่าข้อมูลที่ผมค้นคว้าหามาได้เนี่ยก็ไม่ได้ระบุว่าป่วยเป็นโรคอะไรนะครับ ท่านก็ได้มามรณภาพ เมื่อเดือนสิบสองปีพศสองพันสี่ร้อยแปดสิบห้า รวมสิริอายุของหลวงพ่อเฮงเนี่ย ได้ทั้งหมดแปดสิบสามปีครับผมพรรษาที่เจ็ดสิบหก และวัตถุมงคลของท่านเนี่ยก็ยังมีมากมายนะครับหลวงพ่อเฮงวัดเขาดิน ปัจจุบันเนี่ยก็เป็นที่ชื่นชอบของลูกศิษย์ลูกหาและนะสะสมนะครับผม เครื่องรางของขลังที่มีชื่อเสียงก็คืองาช้างแกะเป็นรูปสิงห์ แกะเป็นรูปเสือ งาช้างแกะเป็นรูปคชสีห์ ก็ประมาณนี้นะครับผมหลักๆของแท้เนี่ยถ้าอยู่ในสภาพสวยสมบูรณ์นะครับผม ราคาเนี่ยของหลวงพ่อเฮงเนี่ยก็จะมีตั้งแต่หลักพันหลักหมื่นไปยันหลักแสนนะครับผม บางตัวหายากๆเป็นงาเก่าๆราคาบางคนเขาก็อาจจะไม่คิดถึงเรื่องเงินน่ะแต่คือเขาจะไม่ปล่อยเลยเพราะว่าของพวกนี้มันหายากทันตัวหลวงพ่อที่แกะใครมีไว้ครอบครองก็ส่วนมากจะเป็นทางเมตตาค้าขายป้องกันสัตว์ร้ายก็ใช้ได้ทุกรูปแบบครับผม ก็เป็นไงบ้างครับสำหรับข้อมูลที่ผมนำมาเล่าให้ฟัง ก็ฟังกันเพลินๆ ข้อมูลผมก็ พยายาม อยากเผยแพร่ พระเกจิอาจารย์ดังๆนะครับสายบ้านผมจังหวัดนครสวรรค์ผมก็พยายามหา สำหรับเรื่องต่อไปนะครับผมถ้ามีอะไรมีโอกาสผมก็จะเอามาเล่าให้ฟังอีกครับผมสำหรับวันนี้ผมก็ขอเอ่ยคำว่า ขอบพระคุณครับสำหรับผู้ที่รับชมรับฟังขอบพระคุณครับผม